ฟอร์มหลังนะครับก็ชนะ ที เค โอ แก่เจ้า เหล็กพิฆาต เวทพินโยมวยไทยที่สมุยอินเตอร์นะครับ ส่วนฝ่ายน้ำเงินก็คือกูตัว ดับเบิลยู เอ็ม ซี สมุยนะครับ ชื่อจริงว่ากูตัวนะครับอายุ ยี่สิบห้า ปีส่วนสูง หนึ่งร้อยแปดสิบสาม เซนติเมตรนะครับ มาจากประเทศตุรกีนะครับ ชกมวยทั้งหมด สามสิบเอ็ด ครั้งนะครับชนะคะแนนแก่ชนะ ยี่สิบสาม ครั้งแพ้ แปด ครั้งนะครับ หัวหน้าคณะชื่อรับ วี เอ็ม ซี สมุยแล้วก็เทรนเนอร์ชื่อเจ๊ก ดับเบิลยู เอ็ม ซี สมุยก็คือนักมวยอ่าเป็นครูเมื่อกี้ก็คือเจ๊กซึ่งพ่ายแพ้ไปเมื่อกี้นะครับนี่คือสถิติคร่าวๆของนักมวยทั้งคู่นะครับน้องเช
เอาละครับ มาดูกันนะฮะกับคู่นี้ครับคู่ชิงเงินรางวัลมูลค่า สองแสน บาทเลยฮะเรียกว่าไม่น้อยเลยทีเดียวนะครับ
ครับ
เป็นเงินสดด้วยนะเมื่อกี้ผมเห็นมาแล้วแบบปึกใหญ่เลยครับพี่พรครับ
ครับผมก็กรรมการตัดสินบนเวทีคือกรรมการรัตติการมานะนะครับแหมวันนี้ก็มาดูนะครับนักมวย สี่สิบสอง ปีนะครับอดีตแชมป์นะครับในศึกของอคุณยงยุทธเลอวิสิตนะครับนี่คือกำศึกมานานมากสำหรับเจ้าน้องบีเกียรติยงยุทธนี่ต่อยมวยมาตั้งแต่รู้สึกว่าจะรุ่นราวคราวเดียวกับผมนะครับ
โอ้นานมากๆเลยนะแล้วตอนนี้ก็คือเขาเป็นผู้ที่ปลุกปั้นครับเทพทักษิณสอสอนสิงห์ด้วยนะฮะนักมวยตัวจีนนะฮะที่ไปสร้างผลงานที่เวทีวันลุมพินีนะครับ
ครับเรามาดูกันครับว่าน้องบี
Round one ยกที่หนึ่งครับ
ใน ในวัย สี่สิบสอง ปีของน้องบีจะเป็นอย่างไรในค่ำคืนนี้นะครับเป็นการการันตีด้วยเงิน รางวัล สองแสน บาทนะครับ
เอาละครับเดินเข้าหากูตัวครับกูตัวเตะขาไปครับกูตัว เตะขาอีกครั้งกูตัว แม่ พี่ นี่ผมผมจะเรียกน้องบีก็กระไรอยู่เพราะว่าแกอายุมากกว่าผมนะ
<laughs> แต่ชื่อน้องบีเราก็ต้องเรียกน้องบีเป็นธรรมดาครับน้องเช
อ่ะครับผมตามนั้นครับ เดินเข้าหาครับ หมัดครับเจอหมัดสวนมาครับเตะลำตัวไปเตะขาก็มาครับ เรียกได้ว่านี่กูตัวนี่เปิดเกมรุกเลยนะฮะไม่รอให้ดูชั้นดูเชิงอย่างเสียเวลานะครับกูตัว
ครับน่าจะใช้ฟาร์มสดฟาร์มเฮ้านะครับไปบดฟาร์มเก่าของน้องบีเรามาดูนะครับคืนนี้ในวัย สี่สิบสอง ปีของน้องบีนะครับจะต้านวัยเด็ก ยี่สิบห้า ปีของกูตัวได้หรือเปล่า
เอาละครับ เรียกได้ว่า น้องบีนี่ก็ฟิตร่างกายมาดีพอสมควรนะในสำหรับวัย สี่สิบสอง นะครับ ถือว่าดีเลยนะฮะใช้ได้นะครับเตะขาไปครับ
ครับ ครับบางคนก็ถามผมมาว่าน้องบีเลิกหรือยังแต่วันนี้เขายังใช้ชีวิตบนสังเวียนอยู่ให้พวกเราได้เห็นศิลปะมวยไทยอยู่นะครับ
ก็ถือว่าวันนี้นี่ก็เป็นเกียรติให้กับทางคุณอาด้วยนะฮะเพราะว่าเป็นการชกฉลองครบรอบ สิบสอง ปีนะครับน้องบีก็เลยมาชกมวยให้ในรายการนี้ด้วยนะฮะ
อ๋อครับปกติน้องบีก็เป็นครูมวยอยู่แล้วใช่ไหมครับ
ใช่ครับเป็นเป็นครูมวยเป็นหลักครับตอนนี้ก็สอนอยู่ที่ค่ายไลออนมวยไทยครับแล้วก็เป็นครูมวยหลักให้กับทางด้านของเทพทักษิณด้วยนะฮะ
ครับก็แฟนมวยที่ติดตามรับฟังรับชมอยู่ในขณะนี้ก็อย่าเพิ่งด่วนตัดสินใจว่าน้องบีเจ้าเนื้อนะครับเราต้องมาดูอาวุธ มวยไทยบนเวทีกันก่อนนะครับ
เอาละครับเตะลำตัวไปครับหมัดซ้ายขวาขึ้นมาครับกูตัว น้องบีพยายามจะหาช่องเข้าไปครับ กูตัวแยบออกมา กูตัวพยายามจะหมัดลำตัวน้องบีเตะเจอกูตัวเตะขาเหมือนกันนะ
ครับก็ถือว่าเวทีแห่งนี้เราต้อนรับทั้งนักมวยเก่าและนักมวยใหม่ที่จะเข้ามารวมรันพันตูกันที่เวทีมวยเพชรบัญชาของเรานะครับ
เรียกได้ว่าให้โอกาสกับทุกคนนะครับ อยากจะมาแสดงฝีมืออยากจะหวนคืนสังเวียนครับ ไม่รู้ว่าจะไปชกที่ไหนมาติดต่อที่นี่ครับ ขอแค่ให้ท่านได้สู้อย่างเต็มที่นะครับ
ครับผมนี่ครับอลองดูครับเตะซ้ายเข้าไปนี่ครับอาวุธยังหนักแรงดูครับสำหรับน้องบี วันนี้ก็ชิงเงินรางวัลกันถึง สองแสน บาทเป็นการการันตีของความสดความห้าวกันทั้งคู่นะครับนะครับสดบดเก๋าก็ว่ากันได้เลยนะครับน้องเช
ใช่ครับ เอาละนี่ก็แหม่มีสับขาหลอกนะน้องบีเหมือนร่างกายกำลังแบบเครื่องกำลังร้อนหรือเปล่าครับ กูตัวเหมือนพยายามจะไม่เปิดโอกาสให้ทางน้องบีได้เครื่องร้อนขึ้นมานะพยายามเข้าใส่ตลอดนะครับ
ครับกูตัวก็คงจะนึกว่าแม่ผู้ชายวัยอายุสี่สิบสองปี ขอขอบคุณ
Two.
ครับก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลดีๆกับสมาชิกหมัดมวยที่ส่งเข้ามาไม่ว่าจะเป็นทางมวยเด็ดเจ็ดแปดเก้าแล้วก็เพจนายสนามและเพจของเพชรบัญชาของเรานะครับ
ใช่ครับ เอามาดูที่เวทีกันต่อนะครับเหมือนแน่เหมือนเครื่องจะร้อนแล้วนะทางด้านน้องบีนะฮะ กูตัวเข้าไปครับเตะขานิดนึงครับเตะลำตัวมาครับหมัดแล้วเตะขึ้นไปครับกูตัวเตะลำตัวน้องบีเกี่ยวไว้น้องบีเข่า วงในเป็นยังไงวงในวงในแหมไม่ถนัดกรรมการต้องแยกครับ
ครับก็มาดูกันนะครับระหว่างกูตัวมวยฟอร์มสดนะครับอายุน้อยกว่าโดยบทระเก่านี่ล้มไปแล้วนะครับสำหรับกูตัวนะครับ
เอาละเจอความเก่าของพี่บีเอ้ยน้องบีไปแล้วนะนะตอนนี้ฮะ ถีบลำตัวไว้ครับ ถีบลำตัวกันไว้ครับน้องบี พยายามจะเข้ามาต่อยมานะด้านนั้นกูตัวฮะเจอเข่าน้องบีครับ เจอหมัดซ้ายครับ แม่เหมือนจังหวะเหมือนจังหวะความมั่นใจของกูตัวจะหายไปนะเพราะว่าต่อยต่อยไม่โดนเลยฮะต่อยคล่อมนะกูตัว
นะครับวันนี้ถ้าว่าขาดความมั่นใจน้องบีว่าวันนี้คงจะโดนแข้งซ้ายแน่นอนน้องบีเตะซ้ายถีบซ้ายนะครับใช้จังหวะหลักเหลี่ยมฝีมือไอคิวมวยสมองมวยของน้องบีซึ่งระดับปรมาจารย์อยู่แล้วนะครับสำหรับน้องคนนี้นะครับ
อ๋อแล้วฮะเดินเข้าหาครับน้องบีเข่าไปครับน้องบีเข่าซ้าย กูตัวพยายามต่อยเจอเข่าน้องบีต่อยมาเจอเข่าต่อยไปไม่ถึงเจอเตะลำตัวต่อยมาแหมปลายนวมไปนิดนึงก็ยังไม่ถึงฮะ เจอเข่าอีกแล้วครับ
ครับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะครับข้อมูลดีๆของสมาชิกมันมวยที่บอกว่าวันนี้น้องบีเอาอยู่นะครับแต่อีกคนบอกว่า น่าจะแพ้ฟาร์มสดของกูตัวอ่ะเรามาดูกันบนเวทีครับ
นะฮะมวยไทยห้ายกนะครับอะไรก็เกิดขึ้นได้นะฮะและตอนนี้คือเพิ่งจะเริ่มยกที่สองเท่านั้นครับ
ใช่ครับดูว่าพละกำลังของน้องบีในวัย สี่สิบสอง ปีต้านพละกำลังของเด็กอายุ ยี่สิบห้า ปีได้หรือเปล่านะครับ ในการชิงเงินรางวัลถึง สองแสน บาทนะครับ
เจอหมัดลำตัวไปครับเตะลำตัวหมัดลำตัวขึ้นมาครับกูตัวเอากูตัวเริ่มเข้าเป้าฮะเจอศอกไปแล้วหมัดขึ้นมาครับ กระชับพื้นที่เข้ามาหาจังหวะสร้างจังหวะนะ หมัดขวาครับ หมัดซ้ายเจอหมัดขวาขึ้นมาหมัดขวาจากกูตัว แม่หมัดซ้ายน้องบีเจอหมัดกูตัวขึ้นมาเมื่อสักครู่ครับ น้องบีเตะลำตัวครับ หมัดมาครับจากกูตัว เตะลำตัวอีกที เหมือนจังหวะแม่เตะลำตัวโดนเน้นๆนะฮะหมัดกูตัวหมัดไปแต่หมัดคล่อมไปหน่อยคล่อมไปหน่อยครับ
น้องบีก็ใช้พละกำลังในการเตะออกอาวุธเยอะเหมือนกันนะครับดูว่าพละกำลังจะถอยหรือเปล่ากูตัวก็เดินไปโดยที่ยังไม่ลดละความพยายามนะครับ โดนหมัดไปแล้วน้องบี
เอาฮะระวังฮะโจมตีท่อนล่างแต่ท่อนบนเราเปิดการนะฮะอะไรก็เกิดขึ้นได้นะฮะ
เป็นยังไงเป็นยังไงอ่ะเกิดอะไรขึ้นกับน้องบีนะครับเกิดอะไรขึ้นกับน้องบีรู้สึกจะ ออกอาวุธลด น้อยถอยลงไปสักหน่อยแล้วครับน้องเช
หมัดหนึ่งสองกูตัวเตะขามาครับกูตัวเตะลำตัวขึ้นไปเจอเตะขาขึ้นมา ถีบดักไว้ครับน้องบีหมัดหนึ่งสองกูตัวแหม่ เหมือนหมัดกูตัวจะเริ่มแม่นขึ้นนะฮะ หมัดหนึ่งสองแล้วตามด้วยเตะครับน้องบี ถีบสกัดไว้ครับน้องบีถีบมาครับกูตัวเตะลำตัวครับน้องบีอ๋อละแหมให้อาวุธก็ให้มาโอ้เข่าลอยจากน้องบี เอาละครับจังหวะล้มลันพันตัวแล้วครับพี่พรครับ
ครับดูนะครับว่าน้องบีตอนนี้ก็เร่งเพื่อพยายามปิดเกมให้ได้นะครับ
เอาละสี่สิบจังแจ๋วนะฮะน้องบีกูตัวพยายามจะเข้าไป กูตัวหมัดเจอเตะลำตัวกูตัวหมัดอีกที
อย่านะอย่านะกูตัวว่าอย่าหมดแล้วกันอย่าหมดแล้วกันกูตัวต่อยฟ้าแม่น้องบีก็ต่อยซ้าย กูตัวบอกว่าเธออย่าหมดนะฉันหมดเธอแน่เธออย่าหมดฉันหมดเธอแน่
ถีบดักไว้ครับน้องบี หมัดซ้ายครับหมัดขวาครับน้องบี เจอหมัดขวากูตัวขึ้นมาถีบดักไว้ครับน้องบี แลกหมัดกันครับแหมให้มาให้คำไม่โกง รัวหมัดเข้ามา เริ่มระห่ำเดือดแล้วครับพี่พรครับ
ครับน้องบีก็ไม่ได้ว่าจะถอยมากจนเกินไปยังออกอาวุธอย่างจ่าแจ้งนะครับเตะซ้าย กูตัวก็เดินเข้าหาน้องบีต่อยท้องแหมดูนะครับว่าต่อยท้องจักกะจี้หรือเปล่ากูตัวโดนท้องแล้วจักกะจี้หรือเปล่า
แหมมีมีจังหวะผ่อนหนักมีจังหวะผ่อนเบานะฮะน้องบีอย่างว่าครับมวยนี้เป็นมวยห้ายกเพราะฉะนั้นการบริหารพละกำลังก็เป็นเรื่องสำคัญครับพี่พรครับ
ใช่ครับก็ถือว่าน้องบียังใช้อาวุธมวยไทยอย่างคล่องแคล่วนะครับระดับมวยอายุ สี่สิบสอง ปี ก็ถือว่า ใช้ได้ดีอยู่นะครับเอาโดนหมัดแล้วครับน้องบีโดนหมัดแล้วเป็นยังไงน้องบีโดนหมัดแล้ว
เอา กูตัวกูตัวน่าจะเห็นโอกาสนะกูตัวพยายามเข้าหาครับพยายามจะรวมหมัดกูตัว เจอน้องบียังแรงอยู่น้องบีเตะลำตัวมากูตัวรวมหมัดเข้าไปกูตัวพยายามรวมหมัด น้องบีถอยออกมาครับตอนนี้หลังน้องบีติดเชือกนะฮะ
โอ้สนุกจริงๆไม่น่าเชื่อว่ามวย สี่สิบสอง ปีจะต่อยกันอย่างนี้นะน้องเช
ใช่ครับเอากูตัวศอกครับกูตัวหมัดครับน้องบีแหมแหมน้องบอยน้องบีจะเริ่มนิ่งไปครับ กูตัวพยายามเข้าหาครับช่วงปลายยกของยกที่สามครับ
น้องบีเป็นอย่างไรหมดหรือเปล่าน้องบีหมดหรือเปล่าโอ้แตกแล้วครับน้องบีแตกตอนนี้เลือดออกจมูกแล้วนะครับน้องบีแตกแล้วครับโดนอาวุธศอกของเจ้ากูตัวไป
เอาละฮะทำให้ทางนั้นทางนั้นของน้องบีต้องหายใจออกปากครับตอนนี้กูตัวพยายามจะเข้าไปซ้ำครับเอากูตัวโดนเตะออกมาครับกูตัวโดนเตะลำตัวกูตัวศอกเข้าไปกูตัวศอกที่กูตัวหมัดแหมน้องบีทนเหลือเกินไม่ลงนะพี่พรครับ
โอ้ ครับผมนี่ก็คือว่าอายุ สี่สิบสอง ปียังต่อยได้ขนาดนี้ก็จะน่าจะยกย่องนะครับในร่างกายของเขานะครับที่ต่อยให้เราได้ชมในคืนนี้นะครับ
น่าจะโดนดั้งจมูกไปหาทางนั้นน้องบีครับ เอาหมดยกครับ
เห็นว่ามวยอายุ สี่สิบสอง ปีจะต่อยกันขนาดนี้นะครับ
แล้วต้องดูตอนนี้ฮะรู้สึกว่า น้องบีจะเป็นยังไงเพราะน้องบีนี่มีตำหนิที่จมูกแล้วนะครับน้องบีตอนนี้ต้องหายใจออกปากแล้วนะฮะ
ครับผมก็เป็นการระบบหายใจที่โดนครับอ่าโดนตอนนี้รู้สึกว่าที่ดั้งจมูกด้วยนะครับ
เอาละแต่น้องบีพยายามจะโต้กลับนะครับกูตัวก็พยายามจะเข้าใส่เพื่อจะปิดจ็อบให้ได้นะฮะ กูตัวเดินเข้าหาครับ หมัดครับเจอสองน้องบี ทีมออกมาน้องบีหมัดเข้าไปครับกูตัว หมัด
กูตัวก็
เอา เอาละฮะแต่อะไรก็เกิดขึ้นได้นะเหมือนกูตัวจะมีเสียจังหวะอยู่บ้างนะครับ เตะลำตัวไปครับน้องบีหมัดซ้ายขวากูตัว หมัดซ้ายน้องบี ทีมสกัดไว้ครับ ยันเอาไว้ก่อนหมัดอันนี้ไม่ถึงฮะกูตัว กูตัวเตะขา โดนถีบสกัดไว้ฮะถีบสกัดไว้น้องบีหมัดลำตัวเจอหมัดซ้ายทางด้านของน้องบีครับ แม่มาทางด้านสติของน้องบีจะยังคงประคองไว้ได้นะครับพี่พรครับ
ครับก็มาดูนะครับตอนนี้ก็น้องบีมีตำหนิที่ดั้งจมูกแล้วนะครับดูว่ากูตัวตอนนี้ต้อนเข้าไปนะครับอาศัยความสดนะครับเดินบอดเข้าไปเดินบอดเข้าไปดูว่าน้องบีแมนโดนแข้งซ้ายของน้องบีนะครับ น้องบีก็ถือว่าไม่ได้ถอยเปล่านะครับยังออกอาวุธเตะซ้ายอยู่นะครับถีบซ้ายเตะซ้ายถีบซ้ายอยู่นะครับ
กูตัวเดินเข้าหายังไม่ลดละนะกูตัวตัดขาครับ ทีมน้องบีทีมยันไว้กูตัวพยายามจะหมัดแหม่แต่ปลายนมนิดนึงไม่ถึงฮะ เข้าไปสองครับน้องบีสองแล้วผลักออกไป กูตัวเดินเข้าหายังไม่หยุดยั้งนะครับ ต่อยไม่ถึงฮะ เข้าไปทำแม่แลกบัตรกันครับดอกนี้ กูตัวยังคงเดินเข้าหาอยู่ครับ น้องบีพยายามหาจังหวะสวนไปหมัดครับผลักออกมา จังหวะไม่ถนัดไม่ชัดไม่ออกครับ
ครับก็ถือว่าผมชื่นชมน้ำใจของเจ้า หัวจิตหัวใจของเจ้าน้องบีจริงๆนะครับจากวัย สี่สิบสอง ปีเขาต่อยได้ขนาดนี้ก็ถือว่าทุกคนน่าจะชื่นชมในหัวใจของเขานะครับ
เรียกได้ว่าหัวใจเต็มร้อยเลยนะฮะน้องบีครับ กูตัวเดินเข้าหาครับ คือการการต่อสู้อย่างเต็มที่ก็ถือว่าเป็นการให้เกียรติคู่ต่อสู้รูปแบบหนึ่งนะฮะการที่เราเห็นคู่ต่อสู้ที่อายุมากกว่าแล้วเราไปออมมือนี่ถือว่าไม่ให้เกียรติการต่อสู้นะครับ กูตัวก็ทำหน้าที่ได้ดีตรงนี้นะฮะโดยที่ไม่ออมมือนะกูตัวเดินเข้าหาอย่างเต็มที่ครับ
ครับผมกูตัวก็ถือว่าวันนี้ได้ใช้ศิลปะมวยไทยสู้กับ ระดับครูเลยนะครับระดับอาจารย์มวยเลยนะครับ
เอาละฮะ เดินเข้าหาเตะลำตัวไปครับกูตัว น้องบีเหมือนน้องบีจะผ่อนผ่อนนิดนึงครับหมัดซ้ายน้องบีแหมหมัดน้องบีแม่นเหลือเกินฮะ
ครับก็ถึงจังหวะนี้ก็รู้สึกว่าการออกอาวุธก็น่าจะลดน้อยถอยลงไปสักนิดในเมื่อก็ห้ามนันกันมาสี่ยกแล้วนะครับน้องเช
ใช่ครับ ยังประมาทไม่ได้นะฮะ
ครับก็ถือว่ายกที่ห้าพละกำลังของเจ้าน้องบีก็ยัง เหมือนเดิมนะครับยังมีการ footwork หลอกล่อเตะซ้ายต่อยซ้ายอยู่เช่นเดิมนะครับกูตัวก็ไม่กลัวนะครับเดินเข้าหาโดยใช้ อาศัยร่างกายนะครับแหมโดนถีบของเจ้าน้องบีอีกแล้ว
แม่นี่นี่ถ้าไม่เกิดตำหนิที่จมูกซะก่อนนะผมเชื่อว่าน้องบีน่าจะทำได้ดีมากกว่านี้นะครับ นี่พอจมูกมีตำหนินี่ทำให้การหายใจนี้ต้องเปลี่ยนไปนะครับ ถีบไปครับกูตัวเตะมาลูกนี้ไม่โดนครับน้องบี
ครับก็ถือว่าเป็นระบบหายใจนะครับโดนดั้งจมูกเป็นระบบหายใจของนักมวยที่ต้องต่อสู้บนเวทีนะครับพอเราต้องไปโดนจุดสำคัญก็คือดั้งจมูกนะครับ
ครับ
แต่ถือว่าน้องบีก็ยังออกอาวุธอย่างคล่องแคล่วว่องไวอยู่นะครับตอนนี้
ใช่ฮะโชว์สปิริตนักสู้ให้เห็นนะครับ สามารถยืนได้จนถึงยกสุดท้ายแบบนี้ครับถีบไปครับกูตัว กูตัวยังคงเดินเดินเข้าหาอยู่นะฮะ หมัดขวาไปครับหมัดคืนมาครับน้องบี หมัดแรกแข้งครับ พยายามจะเข้าไปครับหมัดขวากูตัว น้องบี footwork ออกมาครับ หมัดลูกนี้คอมไปหน่อยครับ พยายามจะถีบครับกูตัวน้องบีนี่ footwork หลอกล่อแล้วนะฮะ เตะลำตัวไปครับโดนเจียวไว้หมัดไปไม่โดนแหมหมัดนี้ก็ปลายนวมไปนิดนึงครับพี่พรครับ
ครับผมค่ะกูตัวก็ยังไม่ละความพยายามนะครับยังเดินเข้าหาอยู่นะครับ ดู น้องบีก็ถีบซ้ายนะครับ ยังใช้ อาวุธ หลากหลาย สกัดการเดินของเจ้ากูตัวครับ
เอาละเสียงรัวกลองรัวปี่พาทย์นะครับบ่งบอกว่ากำลังจะหมดยกแล้วนะครับ
ก็เข้าสู่ห้าสิบวินาทีสุดท้ายครับของยกที่ห้านะครับเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าใครคือผู้กำชัยชนะได้รับเงินรางวัลไป สองแสน บาทครับ
โอ้สองแสนนี่ เราเรานี่อาจจะต้องทำงานกันหลายเดือนนะพี่พรนะกว่าจะได้นะฮะ
ใช่ครับใช่ครับ ก็ถือว่าต่อยกันอย่างสมศักดิ์ศรีนะครับอีกคนหนึ่งก็ครูมวยอีกคนหนึ่งก็ถือว่าเป็น ลูกศิษย์ที่ มีอาวุธที่กับแหมมีการหยอกกันนิดหน่อยนะครับมีการหยอกกันนิดหน่อยบนเวที ก็ถือว่าไม่เป็นไรนะครับ
เป็นสีสันนะฮะถือว่าเป็นสีสันนะครับ เข้าไปครับมาลำตัวครับกูตัว น้องบีถีบดักไว้ฮะ ถีบมาครับกูตัว ตอนนี้รอสัญญาณของระฆังเท่านั้นครับ
หมดยกที่ห้า รอผลการตัดสินนะครับสักครู่นะครับ กรรมการรัติการมานะก็ไปหยิบใบคะแนนที่หนึ่ง
นะครับตอนนี้นะก็ขอเรียนเชิญ
หยิบใบคะแนนที่สอง